เออ ไปนอนดีกว่า
คมกริชปิดหน้าต่างเสร็จก็เดินมาปิดไฟ แต่เขาก็ยังคงมองไปทะลุหน้าต่างออกไปนอกตัวบ้าน เขาก็เห็นเงาดำๆคล้ายกับคนเดินอยู่ คมกริชไม่ตกใจ ทางด้านเพื่อนบ้านหลังใกล้เรือนเคียง เห็นว่าลมแรงพายุกำลังจะมา ต่างก็เดินมาปิดหน้าต่างกันเป็นแถว แต่เมื่อมองมาที่บ้านของคมกริชพวกเขาก็เห็นว่าในเวลานี้มีใครบางคนกำลังเดินอยู่รอบบริเวณบ้าน อย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับอากาศภายนอกของตัวบ้านเลย พอเช้ามา คมกริชก็ดันตื่นสายอีก เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ทำให้อากาศดีจนนอนเพลิน คมกริชรีบขับรถออกจากบ้าน ระหว่างนั้นก็มีหญิงสาวคนนั้นเดินผ่านมาพอดี เขาเห็นว่าคมกริชรีบ เธอจึงเดินไปปิดประตูรั้วให้คมกริช คมกริชก็ยิ้มและพยักหน้ารับเพื่อขอบคุณ เย็นวันนี้คมกริชได้พอมีเวลาที่จะไปเดินห้างสรรพสินค้าเพื่อหาซื้อของกินและของใช้เข้าบ้าน คมกริชเห็นว่ามีขนมปังน่ากิน เขาจึงนึกถึงผู้หญิงคนที่เขาเจอ เขาจึงตั้งใจจะซื้อไปฝาก พอกลับถึงหน้าบ้าน คมกริชก็ยิ่งแปลกใจเมื่อเขาเห็นว่าประตูรั้วหน้าบ้านนั้นถูกเปิดออก คมกริชรีบเลี้ยวรถเข้าไปในบ้าน เขารีบจอดรถและลงเข้าไปบ้านทันที
ตายห่าแล้ว โจรเข้าบ้านแล้วละมั้ง
เขาเปิดประตูหน้าบ้านเข้าไป ก็เห็นว่าประตูบ้านนั้นยังคงล็อก คมกริชรีบไขประตูเข้าไปในบ้าน เช็คความเรียบร้อย เมื่อคมกริชขึ้นไปบนบ้านชั้นสอง มองลงมาตรงบริเวณต้นกล้วย ก็เห็นว่ามีใครบางคนกำลังนั่งพรวนดินให้กับต้นกล้วย คมกริชจึงรีบลงมาจากบ้าน เขาวิ่งไปที่ต้นกล้วย
อ้าว คุณเองเหรอ โอ้โห ต้นกล้วยนี้ช่างโตวันโตคืนเร็วดีจัง
ใช่จ้ะ เมื่อคืนลมแรง ฉันเห็นว่าบ้านของคุณมันสกปรกไปด้วยใบไม้ ฉันจึงถือวิสาสะเข้ามาเก็บกวาดให้น่ะ แล้วกล้วยต้นเล็กเนี่ยกำลังจะตาย ฉันจึงมาช่วยพรวนดินให้มันฟื้น เติบโตไปคู่กับฉันน่ะ
อืม พูดแปลกๆนะครับคุณ ครับครับขอบคุณมากเลย คุณไปล้างมือเถอะ วันนี้ผมตั้งใจซื้อขนมมาฝากคุณด้วยนะครับ
คมกริชก็ต้องยิ้มแป้น คมกริชชวนเธอเข้าไปกินขนมในบ้าน เขาและเธอต่างพูดคุยกันอย่างถูกคอ ดูเธอมีความสุขมาก
แล้วคุณชื่ออะไรครับ คุยกันมาตั้งนาน ยังไม่รู้จักชื่อเลย
ยานีจ้ะ ฉันชื่อยานี
คุณทำงานอะไรเหรือครับ
ไม่ได้ทำจ้า ฉันมีหน้าที่ดูแลบ้านให้กับเจ้าของบ้านจ้ะ
หรือว่าเป็นแม่บ้านเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นผมฝากบ้านผมด้วยนะ บางวันผมยุ่งๆ แทบจะไม่มีเวลาดูแลบ้านเลย ว่าแต่คุณยานีจะคิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
ไม่คิดหรอกจ้า ขอแค่น้ำเย็นๆก็พอจ้ะ
ได้เลยครับได้เลย งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ ตัวเหม็นแย่แล้ว
พอคมกริชอาบน้ำเสร็จลงมาก็ไม่เห็นยานีแล้ว
อ้าว กลับไปซะแล้วเหรอนี่
เช้าวันต่อมา คมกริชกำลังขับรถออกจากบ้านไป เขาก็พบกับยานีอีก คราวนี้คมกริชก็เอากุญแจบ้านให้กับยานีไว้หนึ่งพวง
คุณยานี ผมฝากบ้านด้วยนะครับ
แล้วคมกริชก็รีบขับรถไปทำงานอย่างสบายใจ หลังจากวันนั้นมายานีกับคมกริชก็มีความสนิทสนมกันมากขึ้น ทุกเย็นหลังเลิกงาน ยานีก็จะมาเตรียมทำกับข้าวไว้รอคมกริช ทุกอย่างดำเนินไปอย่างปกติ วันเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุด คมกฤษตื่นเช้ามาก็เดินมาสำรวจรอบบ้าน เขาก็เห็นว่าต้นกล้วยที่เขาปลูกไว้นั้นโตขึ้นมาก ระหว่างนั้นเสียงไลน์ก็ดังขึ้นมา
พี่กิต เย็นนี้อยู่บ้านหรือเปล่าคะ
อยู่สิ
พอดีเลย กัญญาไปเที่ยวมา จะเอาของฝากไปให้ที่บ้านน่ะ
มา มากันได้เลย พี่อยู่ที่บ้านจ้ะ
แชร์ location มาหน่อย
อ้าว location ส่งไป
รับทราบค่ะ แล้วเจอกันนะ
โอเค
พอถึงเวลากลางวัน ยานีก็เดินเข้ามาในบ้านของคมกฤษพอดี
วันนี้ยานีทำขนมกล้วยมาฝากจ้ะ คุณกินเลยนะจ๊ะ ยานีจะได้จัดจานให้เลยจ้ะ
คมกฤษยิ้มรับ ยานีก็นำขนมกล้วยใส่จานแล้วนำมาให้คมกฤษกิน ระหว่างนั้นคมกฤษก็รู้สึกว่าวันนี้หน้าตาของยานีนั้นไม่ยิ้มแย้มเลย เขาจึงเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ หน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเลย
กินเยอะๆนะ ขนมกล้วยน่ะ คมกฤษกินขนมกล้วยในจานไปได้สักแป๊บหนึ่ง เขาก็หลับไป คมกฤษหลับยาวไปถึงเย็นจะค่ำเลย ยานีที่นั่งอยู่ได้ยินเสียงก็เดินออกมาที่หน้าบ้าน เธอก็ได้เห็นกัญญาที่ยืนข้างๆรถแท็กซี่
สวัสดีค่ะ หนูมาหาพี่กิตค่ะ
ไม่อยู่ ไม่มีคนชื่อนี้ เชิญกลับไปได้แล้วจ้ะ
แต่ตามพิกัดก็บอกว่าที่นี่นะคะ
ฉันบอกว่าไม่มี ก็ไม่มี กลับไป
เออ เออ
กัญญายืนทำหน้างง มองเข้าไปในบ้าน และดูที่หน้าจอโทรศัพท์ของตัวเอง
นั่นนั่น นั่นไง รถพี่กิต หนูจำรถจำทะเบียนได้
ไม่ใช่ ฉันบอกให้กลับไป
ค่ะ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษนะคะ
กัญญาจึงเดินกลับขึ้นไปที่แท็กซี่ด้วยสีหน้าไม่ดี และนั่งบ่นในรถแท็กซี่
อะไรวะ ยายป้านี่สงสัยเป็นเมียพี่กิตแง่แง่ไหนพี่กิตบอกไม่มีแฟนไม่มีเมียไง
เป็นอะไรไปล่ะครับ ไปยืนบ่นหน้ารั้วอะไรอยู่คนเดียว
กัญญาก็ทำหน้างงไปกับคำพูดของคนขับรถแท็กซี่ พอกลางคืนคมกฤษก็ตื่นขึ้นมา ตัวเขาเองนั้นหลับไปหลายชั่วโมงแล้ว และเขาก็นึกขึ้นได้ว่ากัญญาจะมาหา
คุณยานีตอนที่ผมหลับอยู่มีใครมาหาผมหรือเปล่าครับ
ไม่มีนี่จ๊ะ
สงสัยกัญญาหลงทางแล้วละมั้ง หรือไม่ก็ดึกมาก เลยมาไม่ถูกทางแน่ๆเลย
พอเช้าวันจันทร์คมกฤษไปทำงานก็เจอกับกัญญา
แหมพี่กิตไหนบอกว่าโสด มีแฟนแล้วก็ไม่บอก
แหมน้องกัญญาไปผิดบ้านแล้วละมั้ง พี่เนี่ยยังไม่มีแฟน
อย่ามาอย่ามา พี่กิตเนี่ย เนื้อหอมจริงๆเลยนะ สาวๆตอมกันหึงเลย
ระหว่างนั้นคุณไพลินที่เคยเป็นลูกความของคมกฤษก็เข้ามาพอดี ทั้งคู่จึงได้เข้าไปคุยกันในห้อง
ไปยังไงมายังไงล่ะครับเนี่ย ลมอะไรถึงพัดคุณไพลินมาถึงที่นี่
วันนี้ลินว่างค่ะ เลยอยากมาหาเพื่อนคุย และตั้งใจว่าจะชวนไปดินเนอร์ตามที่สัญญากันไว้ไงคะ
เออ ผมลืมไปแล้วนะเนี่ย แต่ดินเนอร์มันก็ต้องตอนเย็นสินะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลินนั่งเฝ้า เอ้ย เดี๋ยวลินนั่งเป็นเพื่อนคุณที่นี่ก็ได้ ถ้าคุณไม่รังเกียจ
เออ ไม่รังเกียจหรอกครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
แล้วคุณไพลินก็ทำตามที่พูดจริงๆ เธอนั่งเฝ้าคมกฤษทั้งวัน พอตกเย็นคมกฤษก็ได้ไปดินเนอร์กับคุณไพลินที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยที่คมกฤษนั่งรถไปกับคุณไพลิน แล้วจอดรถตัวเองไว้ที่สำนักงาน ร้านอาหารที่ทั้งคู่ไปดินเนอร์กัน เป็นร้านที่คุณไพลินเป็นคนเลือกและจัดแจงให้เรียบร้อย
คุณไพลินเนี่ยเลือกร้านได้ดีมากเลยนะครับ
ค่ะ ลินหวังว่าคุณจะชอบนะ
บรรยากาศเหมือนพาแฟนมาดินเนอร์ท่ามกลางแสงเทียน
แล้วเป็นแฟนได้ไหมล่ะคะ
<laughs> ผมว่าเราสั่งอาหารกันเลยดีกว่านะครับ
คมกฤษเห็นว่าคุณไพลินรุกหนัก เขาก็เลยบ่ายเบี่ยง ความจริงแล้วคุณไพลินเธอก็เป็นผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่ง แต่คมกฤษยังคงติดอยู่กับอะไรบางอย่าง หรือเขาอาจจะไม่ได้ชอบกับคุณไพลินแบบคู่รัก ก็เลยเลือกที่จะปฏิเสธไปแบบนี้ คมกฤษกับคุณไพลินนั่งกินอาหารจิบไวน์ไปด้วย จนเวลาดึก คมกฤษก็เริ่มที่จะตึงๆ เขาจึงชวนคุณไพลินกลับ คุณไพลินก็ขับรถไปส่งคมกฤษที่บ้าน ระหว่างทาง คมกฤษก็พยายามประคองสติ บอกทางกลับบ้านให้กับคุณไพลิน จนเธอสามารถขับรถมาส่งเขาที่บ้านได้อย่างเรียบร้อย เธอลงไปจะเปิดประตูรั้วบ้าน ปรากฏว่ารั้วบ้านนั้นก็เลื่อนเปิดเอง เธอก็เข้าใจว่าที่นี่เป็นประตูอัตโนมัติ เธอขับรถเข้าไปจอดภายในบ้าน เธอกำลังหากุญแจบ้านที่ตัวของคุณคมกฤษ จู่ๆไฟในบ้านก็สว่างจ้า รวมทั้งประตูบ้านของคมกฤษก็เปิดออกเอง
ไหนว่าอยู่บ้านคนเดียวไง ทำไมเป็นแบบนี้
ไพรินชะเง้อหน้ามองเข้าไป ก็ยังไม่เห็นมีใครออกมา เธอจึงพยายามประคองตัวคมกฤษที่เมาลงจากรถ เธอประคองคมกฤษลงจากรถได้ ก็พาคมกฤษเข้าไปในบ้านจนสำเร็จ ในขณะที่เธอกำลังปลดเปลื้องผ้าของคมกฤษออก ก็มีมือของใครมาจับที่แขนของไพลิน และใบหน้าที่ยื่นออกมาก็ประชิดใบหน้าของคุณไพลิน
เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อเธอหันมา เธอก็ถึงกับตกใจ
ตกใจหมด เธอเป็นคนใช้เหรอ กลับไปได้แล้ว กลับไป ฉันจะดูแลเขาเอง เป็นแค่คนใช้ อย่ามาสะเอะสั่งฉัน ไปไป คุณกิตกับฉันจะจูจีกัน เป็นแค่คนนอก อย่ามาสั่ง กลับไป ฉันบอกให้กลับออกไป นี่มันจะมากไปแล้วนะ ฉันไม่กลับ ยังไงฉันก็ไม่กลับ อย่าให้ฉันต้องแสดงตัวตนที่แท้จริง ฉันบอกให้กลับไป ฉันไม่กลับ ยังไงฉันก็ไม่กลับ
ยังไม่จบ รอรับชมกันใน อี พี ต่อไปนะคะ